สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะจะมารีวิวของ เค เอฟ ซี กับน้อง นี่จะมีแบบนี้นะ ก็จะจะมีแบบนี้นะ นี่ คนดู ดูสิทุกคน
ลองกินโชว์ดูสิครับ โหไก่กรอบไหมครับ
ขอ
เขามีน้ำอะไรให้ด้วย
คุณครู
แท็กซี่
วางไว้ตรงนี้
ให้อังเปากินโชว์เลยนะครับ อือหืออร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยนะ อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
โห
คนบ๊ายบาย เอาไว้เล่นก่อนนะทุกคน ป๊อกอีทอันใหญ่มาก
ยกขึ้นดูสิ
มีสองอัน
กระดาษ
อันอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นรูปอปองอาร์ต นี่มีสองอัน โอ้โหสนุกมากเลยอ่ะ มันสนุกมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคนว่าขอดูผมนะทุกคน แล้วขอดูผมป้าหน่อย ทุกคน
จัดทรงผมมาใหม่หล่อไหมคะ
ไอเนี้ย ข้าวเหนียวอ่ะ
ช่างที่ไหนตัดให้
ฮะ
ช่างที่ไหนนะครับตัดให้
ป้าหนิง
ช่างป้าหนิง
ตัดตรงนี้ตัดแค่ตรงนี้ก็
โหเท่มากเลยเนาะ
ตัดแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ไม่ต้องเสียตังค์ไปร้านก็ได้เนาะ
ใช่ ให้ให้ป้าหนิงทำก็ได้
ครับ
ไปตัดที่ทำงานมา จะมารีวิวป๊อกกี้ นี่จะเป็นแบบนี้
ไหน
เล็กๆชิ้นเล็กๆเนี่ย ก็
อร่อยไหมครับไส้มันเป็นช็อกโกแลต
เอา เนี่ยมันจะเป็นแค่นี้
เนาะ
นี่จะเป็น ทั้งชิ้นเลยมันจะเป็นรวมรวมก็หั่นปั๊บ ก็ ไม่เหลือนะ นี่อ๋อคนอร่อยมาก อร่อยมากเลยนะ อร่อยมาก
กินโชว์แบบอร่อยอร่อย
คือเขาทุกคน
มาขอชิมหน่อย ขอได้ ขอกินหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
ให้แม่ขอกินหน่อย ขอบคุณครับ โหอร่อยมากเลยไส้ช็อกโกแลตด้วย
จริงๆต้องกินไหมงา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 ม ขอบคุณบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
โอ้